อ่าพี่น้องเอ๋ยนะโอ้โหมันนี่ มากับแม่เลยพี่น้องเอ๋ยนะ สวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้องอีกจะหนึ่ง นี่แม่ จำเนี่ยจำเนี่ย จำเนี่ยจำเนี่ยไหมเออ มางานเลยโอเค โห
เรือใหญ่
สบายดีแม่
เออสำบายดี
โอ้ไปได้ไปเมาเรือบ่ ป้าดขนาดนักท่องเที่ยวไม่เต็มเรือเลยนะฮะ
บ่เมาดอกเออม่วน มีแต่ม่วนที่ขี่ <laughs> มันเย็นดี
สวัสดีทักทายพี่น้องทุกท่านนะฮะวันนี้บ่าวกับแม่ก็ถือว่าได้มีโอกาสก็มาขึ้นนั่งเรือเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีวันที่สิบแปดวันเสาร์สิบแปดพฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะแม่จะเบิ่งนี่แม่พี่แม่
เอออันบนบนบนเข้าไปเดี๋ยวเลย
เห็นป่ะ แม่นี่วัดพระแก้วใช่ไหม
ได้ฝากนี่นี่ลูก
วัดพระแก้ว
บ่บ่ฝากมันนี่
ฝั่งจะเป็นวัดระฆังที่เขากายมาเมื่อกี้นี้
โอ้ โอ้
โอ้ งามบ่งามบ่พี่เนี่ย
งามลูกงามงาม โอ้
งามบ่งามบ่
งามลูก
เบิ่งฝรั่งยังเพิ่นยังเอ่อเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปได้ไหม
เออ
เบิ่งที่รายการท่องเที่ยวไทยแม่ฟังนี่แม่ฟังนี่
ทางไหนน้อ
โอ้ สุดยอดเลยบ่แม่เบิ่งเมืองกรุงเทพมหานครนี่คือบรรยากาศของนะฮะริมน้ำเจ้าพระยานะฮะฝั่งธนและฝั่งพระนครสองฝากฝั่งแม่เอ๋ย
โอ้
ว้าว สวัสดีอีกทีหนึ่งหลังจากที่พาแม่เดินทางแม่เดินทางไปต่างจังหวัดมื้อนี้พาแม่มาเบิ่งบรรยากาศของอ่าริมน้ำเจ้าพระยาที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของกรุงเทพเมืองไทย นอกจากแม่น้ำเจ้าพระยาจะเป็นสายเลือดหล่อเลี้ยงนะฮะ การเห็นอุตสาหกรรมของหลายๆจังหวัดที่มาจากนครสวรรค์เนาะยังเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของกรุงเทพเบิ่งแม่แม่ฟังนี่แม่
โอ้
แม่แม่ฟังนี่ อันนี้คือวัดอรุณ
แม่แม่ถามนี่แล้ว ฝากนี่แล้วแม่มันยังวะ
นี่คือวัดอรุณ
โอ้ โอ้
วัดอรุณราชวรารามแม่เบิ่งที่ไรแม่คนมักหลายนึงแม่เอ้ย
โอ้นี่จังวะ แม่เขาก็มาเห็นนี่นั่น
เป็นสถานที่ที่ผู้คน เกือบๆทั่วโลกที่อยากจะมาสถานที่แห่งนี้ได้ไหม
โอ้
ว้าว
อ่าฮอดแล้ววะนี่ลูก
ยังไหมยัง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 ้
โอ
โอ้สุดยอดป่ะแม่
สุดยอด
ให้ถ่ายรูปให้แม่ก่อน เออแม่ไป งดงามหลายพี่น้องเอ๋ยงดงามหลายนี่คือวัดอรุณราชวราราม เป็นสถานที่ที่ บอกกันว่าสวยงามขนาดเลย ว้าว unseen เมืองไทยนี่แหละคือไทยแลนด์พี่น้องเอ๋ยนะฮะ วันนี้มีโอกาสพาแม่มาสัมผัสกับบรรยากาศของ เรือริมน้ำเจ้าพระยาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวทำยังไง โอ้ อ่าริมน้ำเจ้าพระยาและกระทั่ง อ่าวัดอรุณราชวรารามหรือว่าวัดแจ้งวัดมะกอก แม่เห็นบ่นักท่องเที่ยวหลายบ่แม่
เออหลายลุงหลาย อ่าโถ
พี่น้องเอ้ยแน่นขนาดเลยนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทย บอกเลยว่านี่คือไทยแลนด์ ว้าว ไปแล้วแม่ไปแล้ว
อ่า
ไปแล้วแม่ไปแล้ว ป้าโบเองก็ที่ว่าสั้นๆอยู่พี่น้องเอ้ยเรียกอะพลิกไปพลิกมาอยู่แม่หันหน้ามาดูจ้ะ
เขาก็เขาก็ไม่ได้ขี่เรือนี่อู้มีบุญวาสนาอยู่ได้ได้ขี่เรือนี่ ว้าว
แม่เบิ่งบรรยากาศสองฝากฟังได้ไหมเด้องามบ่พี่น้องเอ้ย
อ่า
ตอนนี้นักท่องเที่ยวถือว่า แน่นเนาะพี่น้องเนาะแน่น แน่นเต็มทุกขบวนเรือของประเทศไทยเลยตอนนี้ถือว่าการท่องเที่ยวบอกกันเลยว่าสุดยอดคึกคักเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
อยู่ไสจีทอเมืองไทยมีที่นี่ที่เดียวประเทศไทย บาโบเองก็ถือว่าได้มาสัมผัสกับบรรยากาศจริงจึงสามารถเว้าได้และ สามารถเผยแพร่ให้พี่น้องได้เห็นนำมื้อนี้ก็ถือว่าเป็น ยามแลงของวันเสาร์เด้อพี่น้อง
โอ้เรือใหญ่เรือใหญ่ลูกเรือใหญ่
โอ้แม่ได้เห็นเรือใหญ่ยามแลงวันเสาร์ที่สิบแปดเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเอง ว้าวแม่เบิ่งแม่เรือแม่
เออเห็นเรือใหญ่เรือใหญ่เรือใหญ่ ว้าว
ยังบ่ใหญ่เด้แม่เนี่ย สำนี้ยังบ่ใหญ่เด้มันยังมีใหญ่กว่านี้อีกเด้แม่
มีอาหารการกินเพียงพออีกเนาะอยู่หั่นเนาะโอ้ อ่า
แม่อยากมาบ่
อยากมาเบิ่งน่ะเนาะ
นั่งเรือแม่อยากมาบ่
เอออยากมาลูก อ่า
เพิ่นมีค่าใช้จ่ายได้ไหม
โอ้
กล้ามาบ่ล่ะบัดนี้
บ่กล้าแม่บ่กล้าแล้วบ่เคยมาเนาะ <laughs> ก็บ่กล้าแหล้วเนาะลูกเนาะมานำลูกได้จังกล้า อยากมาเบิ่งแหน่เราบ่ได้เฮ็ดอันนั้น อยากมาเห็นว่าซั่นซะ
ตอนนี้บาโบก็อยู่บนเรือกับแม่เนาะพี่น้องเนาะ หลังๆของบาโบก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยบอกกันเลยว่าโอ้โห เต็มทุกขบวนเลยพี่น้องเอ้ยแน่นเลย เบิ่งที่แล้วพี่น้องเอ้ยนักท่องเที่ยวบอกกันเลยว่าจับกล้องขึ้นมาถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศบนหน้าน้ำเจ้าพระยาที่สวยงามของเมืองไทย
โอ้
แม่เบิ่งเรือเอกลักษณ์ไทยนะแม่
เออ
เห็นบ
เห็นแล้ว
่ โอ้ยดีใจเด้เดี๋ยวพาแม่มามื้อนี้
โอ้
ดีใจเดี๋ยวพาแม่มาเห็นแล้วก็สัมผัสกับบรรยากาศที่บอกกันเลยว่า ลูกก็เคยมาแล้วอยากให้แม่ได้มานำนี่แหละคือความฝันของลูกแม่เอ๋ย ป๊าดแม่นักท่องเที่ยว
เออ
นี่คือสะพานไหม โอ้สะพานพุทธได้ไหม
โอ้ มันรถแดนเมื่อกี้ลูก
แม่นโอ้ ยู เต็มเลยแม่ นักท่องเที่ยวเต็มสะพานเลยแม่เก็บภาพบรรยากาศกันอ่าเบิ่งพระอาทิตย์ยามแลงๆแม่
โอ
โอ้
้
ว้าว อันนี้คือสะพานพระปกเกล้าแม่ โว้ ที่นี่ไทยแลนด์ว้าว โว้ เป็นจะได้ไหมเป็นจะได้ไหม
โอ้ตื่นเต้น ตื่นเต้นว่าเห็นว่าได้ขี่เรือ
โอ้ เป็นจะได้ไหม
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นลูก
อ่า
สวยงามดี
สวยงามบ่สวยงามบ่
สวยงามสวยงาม โอ้
โอ้นี่คือโรงแรมไหมโรงแรมสูงบ่ริมน้ำเจ้าพระยา โอ้แม่ อันนี้คือโรงแรมบางกอกริเวอร์พาร์ค้
อืม โอ นี่ได้
ริมน้ำเจ้าพระยาเลยไหม
โอ้ อ่า
คือวันนี้นักนักท่องเที่ยวนะแม่เต็มเลยแม่
เออ
ป๊าดประเทศไทย สุดยอดอีหลี
ยอดยอด
เดี๋ยวไปไกลๆไม่เห็นตึกแม่ ตึกที่มีจุดชมวิวสูงที่สุดของประเทศไทยเดี๋ยวมื้อหน้าลูกจะพาแม่ไปให้ได้
นั่นน่ะที่สูงอะนะ
แม่น้
โอ
ฝั่งนี้จะเป็นตึกไอคอนสยามได้ไหม
อืม
ว้าว โอ้แม่ค่ะ แม่ข่อยเพิ่นก็ตื่นเต้นเนี่ยเพิ่นได้มาเห็น บรรยากาศที่อลังการเลย นี่แหละพี่น้องเอ้ยความสุข ของแม่
โห
ฮะ
เรือข้ามไปพุ่นบ่
ใช่แม่
เด้ๆๆ
แม่นแม่นแม่นเรือข้ามไป้ฝั่งนั้น
โอ
เป็นเรือข้ามฟากได้ไหม
อ๋อ
บอกเลยเลยว่า เรือทุกขบวนพี่น้องเอ๋ยแน่นเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่อยากจะมา ชมความงามของเมืองไทย ความงามที่บ่สามารถเคลมได้พี่น้องเอ๋ย
อ๋อ
แม่จะเบิ่งเรือนี่แม่
เออเพิ่นเอิ้นเรือหยังเนาะ
ใส่
เด้ๆๆ
โอ้โหลูกก็บ่ฮู้ได้แม่เอ๋ยนี่เรือใหม่นี่งามบ่แม่นี่
โอ้ยงามงามโอ้
งามบ่งามบ่
โอ้
อ่าเพิ่นเพิ่นเหมาเรือเลยเพิ่นเหมาเรือเลยต้องใส่เงินหลายได้แม่
โอ้
ใส่เงินหลายในการเหมาเรือเพื่อล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อจะกินอาหารแล้วก็ ดินเนอร์กันยามมื้อแลง ว้าวนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์แม่นี่คือ ห้างทองคำเดี๋ยวแม่เด้อสิพาแม่ไปเบิ่งแม่
อันนี้สูงๆอะไร
ใช่ไหม
ฮะ นี่นะสูงๆนี่นะดูตัวตัวตัวหนาเขานี่นะ
อันนี้บ่สูงเลยเป็นบ้านบ้านเจ้าพระยา
โอ้
น่าจะเป็นโรงแรมนี่แม่
โอ้
น่าจะเป็นโรงแรม โอ้บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ๋ยสวัสดีทักทายทุกท่านอีกเจ้าหนึ่งพี่น้องเอ๋ยตอนนี้บาโบกะอยู่บนหน้าน้ำเจ้าพระยาพี่น้องเอ๋ยที่เป็นหนึ่งสายเลือดของคนไทยของประเทศไทยนะที่ไหลมาจากนครสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ที่ว่าแม่น้ำเจ้าพระยานี่เป็น อ่า สถานที่ท่องเที่ยวอีก แห่งหนึ่งของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะความสำคัญของแม่น้ำเจ้าพระยายังสามารถอ่าระบายน้ำที่ไหลหลากมาจากทางภาคเหนือหรือว่าจากกรุงเทพมหานครออกสู่ทะเลได้ แม่
เออ
เจ้าถาเบิงอันนี้ได้ไหมเด้อ
เออ
ห้างที่อลังการน่าจะบอกว่าอลังการที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ห้างไอคอนสยาม
โอ้
ว้าวแม่เอ๋ยนี่แม่เอ๋ยแม่เอ๋ย นอกจากบรรยากาศของความงามสองฝากฟังพี่น้องเอ๋ยยังได้เห็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยว ที่ต่าง อยากมาสัมผัส และก็เก็บภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะยกโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่ถ่ายบรรยากาศงามๆนะ
อืม
ของเมืองไทย ว้าว สุดยอดอีหลีแม่เอ๋ย จะบอกว่าประเทศไทยมีเสน่ห์อย่างหนึ่งคือมีแม่น้ำนะฮะเจ้าพระยาที่ไหลผ่าน เมืองกรุงเทพเมืองศรีวิไล
ไอคอนสยามครับไอคอนสยาม shopping mall you get all best on by now.
นี่คือไอคอนสยามแม่เอ๋ย
โอ้
แม่เบิ่งห้างเลยแม่ เป็นห้างที่บอกเขาเรียกว่า งดงามดังทองคำได้ไหม
เออ
ยามกลางคืนแล้วจะเหลืองอร่ามดังทองคำ นี่คือไอคอนสยามแม่เอ๋ยแม่เอ๋ย
โอ้
เจ้าเห็นแล้วจะเป็นจังได
โอ้ยน่าตื่นเต้นเลยลูกเอ้ย
แม่เบิ่งนี่แม่เบิ่งนี่เบิ่งนี่
เนาะโอ้
ว้าวแม่เอ๋ย
ว้า ว
นี่คือไอคอนสยามได้แม่เอ๋ยนี่คือตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย
อ๋อโถ
แม่เบิ่งนักท่องเที่ยวนะแม่
อืม
มีแต่คนได้แม่เต็มเบิ่งน่ะ
โอ้ สาธุ
อ่ามีแต่คนได้ไหม
โอ้
คนผู้คนที่จะมารอรับชมระบำระบำน้ำพุ
โอ้
ว้าว โอ
โอ้้
ฮู้เบิ่งที่เหลือบ่เสือพี่น้องเอ้ยนะฟังแล้วก็ผู้คนก็เต็มเลยทั้งลำ นักท่องเที่ยว
อ่า
แม่เบิ่งเอาแม่เบิ่งเอาแม่
อืม
อย่ากระพริบสายตา อ๋อมาจากไหนเยอะแยะ ขนาดคนไทยเพิ่นยังบ่เชื่อสายตาพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังทักเลยว่ามาจากไส
อ๋อ
ว้าว
อ๋อ
แม่หันหน้าแม่ฮัลโหลให้แม่ แม่เบิ่งแหน่คนน่ะแม่หลายบ่
หลาย
หลายบ่หลายบ่
หลายลูกหลาย
แม่จะเห็นแล้วจะเป็นจังได
โอ้ย ตื่นเต้นจนเว้าบ่ออกลูกนะมาเห็นดีใจหลาย โอ้บ่น่าว่าสิมาเห็นเด้ อ่าโธ่คนเนาะ อ๋อ
เป็นจังไดแม่ เป็นจังได
โอ้ย
งามบ่งามบ
ง่ามลูกงามงามงาม ทางนี้ก็งามทางนี้ก็งามงาม
โอ้
โอ้ย
ท่าต่อไปเป็นท่าเรือสาทรนะครับ ผู้โดยสารที่จะลงท่าเรือสาทรเตรียมตัวหน้าท่าเรือเลยนะครับ
อ่า
สาทรครับสาทรสะพานตากสิน บี ที เอส สกายเทนซันโก้เปียอีกแค่ทองเป็นซอยไปดาว
ตอนนี้ก็ถึงสถานีที่เขาจะลงเลยได้ไหม
โอ้
เป็นสะพานตากสิน
สาทรสะพานตากสิน บี ที เอส get off now.
เดี๋ยวเขาจะลงเลยแม่เอ้ย เอาละท่านผู้ชมครับบาวบุกับแม่ก็ที่ว่าเดินทาง ย่ามค่ำคืนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะพาแม่มาชมบรรยากาศ ริมน้ำเจ้าพระยาบอกกันเลยว่าเป็นครั้งแรกของชีวิตแม่เลยก็ว่าได้
โอ้
บ่มีความใฝ่ฝันจะได้มาบ่แม่
แม่นบ่คิดว่า
ลูกพาแม่มาตามที่กำลังลูกเฮ็ดได้
แม่นแล้ว
สำหรับท่านใดที่มักคลิปของบาวโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวโบเด้อพี่น้องเอ๋ยสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้บาวโบศิลาทำช่วงไปแล้วพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ ฮะ
นี่ละสูงสูงตรงนี้นะพวก
อันนี้วะ
เออ
อันนี้เป็นโรงแรมนี่ไหม
โอ้
โรงแรมแชงกรีล่า
อ่ามีคนเต็มเบิดเนาะ
มีคนเต็มหมดแล้วโรงแรมหรูของเมืองไทย
อ่าโธ่
ว้าว นี่คือสะพานตากสินแม่เลย
โอ้
ไปแม่หอยเลยแม่
ฮอดแล้วบ่
หอดทางลงแล้ว
อันรถแล่นที่รถ
หันหน้าแม่ขอทางลงแม่หันหน้ามา ไปแม่กลับเลยแม่ กลับเลยกลับแล้ว
โอ้